สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแต่เป็นผู้คุมใน Squid Game กันนะ
มาดูราคาช่วย
นี่ปืน
มา
นี่บัตร
ดูราคาช่วยคิดหน่อยว่าราคาจะเท่าไหร่ ว้าวราคาเยอะนะเนี่ย
พี่คิมขายอะไรอ่ะ
โย่
เอาละไปกันเลย
วานิลาอะไรเนี่ย
อย่างแรกไปชวนใครที่รู้จัก Squid Game ก่อน เฮ้ยแล้วเราจะไปที่ไหนกันอีกได้ค่ะแสนที่รู้จัก Squid Game โอ้ยจะเปิดเอาไม่ได้เรียก
โว้
เลี้ยวไม่ได้ เอาแหละคนในเมืองเยอะดี
Soccer
ผมให้บัตร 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 คนให้บัตร เฮ้ย
เฟยโจ
โอ้โห หน้าตาที่แท้จริงคือยังไงเนี่ย เอาบัตรขึ้นไปแค่ เอา ทำไมเขาไม่เอามาแล้วคุณแก เอาบัตรไปครับ คุณต้องรู้จัก Squid Game ซะบ้าง
โย่
จะยอมเอาไหมครับผมเป็นผู้คุมสี่เหลี่ยม ผมไม่คุณนะ คุณต้องรับสิ ไม่ โอเค คุณรับแล้ว
โย โย
มากับผม
อ่ะมัน
คุณต้องนอบน้อมกับผม ผมคือผู้คุม ต้องทำตามคำสั่งของผู้คุม คุณไม่รับคำสั่งเลย
ทุกคนดู
ผมจะปรับสิทธิ์คุณนะ
ตังเราดิ เราเนี่ยราคาต่ำสุดเลย
บางทีคนเขาก็ไม่รู้จักสควิด game กันเลย
ดูไลดิสจูไรเดอร์ ดูไล
ขึ้นมา
อันนี้รวยสุดแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปบ้านของผม
มันก็น่าสงสัยนะ
นี่บ้านของผม คุณอย่าว่านะครับ
โว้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 
คุณต้องเปลี่ยนชุด
ว่าซันกอด
เปลี่ยนชุดก่อนที่ เปลี่ยนชุด คุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนเข้ามา
ไม่ใช้ชุดของใครสักหน่อย
คุณต้องเปลี่ยนชุดเป็นคน Squid Game โอ้ยก็ไปหมดสัวแท้นอ คุณต้องเปลี่ยนชุดเป็น Squid Game นะ ไม่งั้นผมไม่ให้สิทธิ์คุณเลย ไม่งั้นผมจะแบนคุณเลยนะ ผมไม่ให้สิทธิ์คุณอะไรทั้งสิ้นเชียว สรุปว่าหายไปแล้ว
บอกเลยว่าวันนี้รวยกว่าวันอื่น แต่ว่า
เอาแหละตู้เซฟไม่มีสำรวจทั่วบ้านแล้ว
วันอื่นก็รวยกว่าวันนี้
โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนรักเราได้แค่นี้ เอาแหละ
ไปหาดูโย
เราจะไปขายบัตรต่อคุณอยู่บ้านผมนะผมไม่สนใครทั้งสิ้น เปลี่ยนชุดอะไรก็ได้นะครับ
แต่ว่าเค้ก
ไปชวนบ้านนี้ดีป่ะเนาะนะ
เค้กยัง
เผื่อเขารู้จัก Squid
อุ้ยมือราคาดีจัง
Game โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนรัก คุณครับคุณจะรับเกียรติผมไหมครับเดี๋ยว คุณเป็นใครเนี่ยส่งให้เร็ว คุณต้องรับบัตรจากผม แล้วคุณก็ตะ โอ้ยกระโดดโลดเต้นอยู่ได้ มาบ้านผมได้แล้ว คุณ ไม่อย่าไปเข้าบ้านผมเองเข้าบ้านผมเนี่ย ใช่เขาไปก่อนเถอะอย่าเลิกเขาเลย เราจะไปหาคนต่อลุย ไปตามบ้านคนหรือว่าเอาตามกลางเมืองก็ได้
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
เอาตามกลางเมืองก่อนแล้วกันเพราะคนเขาไม่ชอบสร้างบ้าน <laughs> ฉันเสร็จแน่ หมายถึงพวกนายเสร็จแน่
วัน
ในเกม Squid Game พวกนายจะตายในบ้านของฉันไอ้คนนี้แต่งน่ารักจังคนนี้ถือคนนี้แต่ว่า คุณครับคุณจะรับเกียรติ เอาเฮ้ย ไม่ครับ อ๋อ ไม่เอาเฉยเลย คุณต้องรับเกียรติสิครับ <laughs> ผมขอนะครับ ว่าเขาแต่งตัว
มาดูซิว่า
อย่าได้
อะไรขาย
ตัวนะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้นะครับ
โทรมาเลย
ได้ยัง ไปเอาเลย เดี๋ยวคุณก็ตายในบ้านผม โอ้เพื่อนเอ้ยเออเพื่อนรัก เราก็ทำไม่เป็นเจ้งเลย มีใครเป็นทานอสบ้างสิฉันแน่ ผู้คุมมา มีอะไร จะรับบัตรจากฉันไหม นายต้องเข้าเกมฉันนะ อะไร อะไรแค่ เย้ ฉันต้องรับบัตร รับบัตรแล้วมาขึ้นรถฉันมา ขออุ้ม ไปขึ้นรถคันนี้รถสีดำ เนี่ยขึ้นรถเลย เอ้ย อุ้ยลืมนั่นนี่ มาขึ้นมาเลย ขึ้นมาครับ เอาขึ้นมา คุณไม่แน่ใจหรอ เดี๋ยวผมพาขึ้นไป โอ้ยจะยืนหน้ารถไปไหน โอ้ยเนาะแล้วจะกระโดดไปไหนเนี่ยฮะ ขึ้นมาหน่อยสิ ขึ้นบอกให้ขึ้น ขึ้น ขึ้นสองคนเลยทุกคนได้รับบัตรแล้วสินะ ฉันจะพาไปบ้านหลังนี้เอง พวกนายจะได้อยู่ในเกมของฉัน <laughs> บอกเพื่อนเอ้ย โอ้เพื่อนรัก มา เดี๋ยวนี้เลย มา เอิร์ธเปิดให้เนี่ย เข้ามา โอเคได้3คนแล้ว ขังไว้ในนี้แหละ ให้เขาทำตัวตามสบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฉันไปหาคนมาเพิ่ม ไม่ต้องห่วงหรอก นายอยู่ในเกมฉันแล้ว ได้3คนแล้วภารกิจเกือบสำเร็จแล้ว การกี่คนก็ได้ คุณจะรับเกียรติมาอยู่ในเกมของคุณแหละ เฮ้ คุณ ผมให้นะครับ ไม่ได้แล้ว เฮ้ยจะไม่ได้อยากคุณแก่ ไม่ใช่คุณเขา คุณต้องได้รับ คุณไม่เกี่ยวกับผมแล้ว พิเศษ คุณต้องเอาบัตรของผม เออไม่สนหรอก คนนี้อ่ะ โอ้ยหาใครไม่ได้เลยเนาะ
เสือก็
พอเล่นแล้วเว้ย โอ้ อีผิดเกมอะไรอ่ะ ใครพร้อมที่จะมาบ้านฉันบ้าง คราวนี้รับทุกคนมาสู่ นี่ใครเนี่ยนะ เบคอน นายจะยอม นายต้องเอานะเบคอน นายเข้าใจฉันดี เบคอน ไม่รับจากคนนี้ต้องโดน หาคนไม่ได้เลย ว่าไปบ้านเลย พี่ไม่แวะหรอก พี่ใจดี แล้วน้องผู้ชายคนนั้นล่ะ ฮะ ตามจ้า เปลี่ยนบ้าง โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนรัก มาวิ่งเล่นในบ้านฉันทำไมคะ เริ่มจากอะไรก่อนดีนะ สควิด game เขาเขียนบอกเป็นแต่จะทำยังไงดีเนาะ
星の光が道を照らす。
เอาเป็นยังไง โอ้ยฉัน คิดไม่ออกเกมโปโกวาก่อนได้บ่ละฮะ เดี๋ยวแล้วสร้อยจะแต่งทำไม อ้าวสร้อยก็อยากแต่งเนาะ ชึบ ลาลาก็จะ ลิงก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 ลิง ดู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  ขอต้อนรับ ปั๊บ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 
夢の中で
Squid Game เขียนยังไงอ่ะ Squid Game Squid Game คุณจะได้เข้าใจว่าทำไมชวนมาที่นี่ไง เพราะว่า Squid Game นั่นแหละ
EP ต่อไปน่าจะเป็นศิลปินผลไม้และพิซซ่า
อ่าฮะ
目を閉じて感じてみて、未来の風が吹いてくる。どこか遠くで待つ世界、
อันนี้สำหรับคุณชนะเท่านั้น
その扉を
จินูนี่สิ
夢の中でヒーローに
ไปทำให้หนูได้
เฮ้ย
なれる。
ก็ได้ตระตระตริปะ
心の声が導いて
ว้าว
เล่นในเกมอะไรนะ
くれる。
ลีลีลาลีลา
アニメのように
โอโมนีกัสตันเลมา
輝いて
ปร
ゲームのように戦うんだ。
ปรปปี
เข้ามา
Squid Game win only win ใครชนะ ฉันจะให้รางวัลไปเท่านี้เลย
星の光が道を照らす。
แต่สักใครแพ้แล้วมาเอารางวัลแบบนี้
暗闇さえも怖くない。
Win only เอาแหละ จัดการต่อกับ Squid Game นะ
夢の中でヒーローになれる。心の声が導いてくれる。アニメのように輝いて
Boneka Ambalabu.
ゲームのように戦
Boneka Ambalabu Boneka Ambalabu
うんだ。時には倒れることもある。
โอ้ยคาปูชิโน่อาซาซิโน่
涙を拭いてもう一度立つ。夢があるから負けないんだ。この物語は
ทิกแท็กบาลาบู
俺が作る。
บราดาบู
夢の中で
เตร
ヒーローになれる。
ทาลาเลโลตาลาลาเรนโบว์
心の声が導いてくれる。
ทาลาเลโลตา
アニメのように輝いてゲームのように戦うんだ。
เทเบิลมี5 อัน 1 2 3 4 5เอาพบหมด
目を閉じて感じてみて未来の風が吹いてくる。
หมดแล้วค่ะนี่นะคะ อยากได้ไปสมัครของอันนี้หรอกค่ะ เชิญค่ะ ไปค่ะ ฉันกำลังทำ Squid Game อยู่ค่ะ ขึ้นไปยุ่งค่ะ แช่ออกไปค่ะ หนึ่งคน อันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง อร่อย อ่านบอก บุยบุย เอ้ย ฉันตั้งใจทำ Squid Game เลยนะ แต่ทำแค่เกมเดียวก็ถือว่าดีแล้ว วัน เราจะเริ่มจากตรงนี้ดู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  คนแรกดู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 คนที่สองดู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 คนที่สามดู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 คนที่สี่ดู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 คนที่ห้าคนที่สาม yes winner เกมยังไม่จบนะคะ Winner only เอไปชวนคนมาการใจเย็นไทยพักเบรกกันก่อน เราจะมีไข่กับน้ำให้ทุกๆคน เพราะใน Squid Game เขาก็กินไข่กับน้ำ กดไป นี่คืออาหารของพวกเขา เอ้ย เอา นี่อาหารของพวกเขาเว้ยฟอนแมนกับหมอมีเนาะมีผู้คุมคนเดียวเนาะ <laughs> อยากไวออกเลยอันนั้นเป็นไข่อันนั้นเป็นอะไร แต่เกมของเราอะมีขนมปัง ไข่ ผักชีแล้วก็ ไข่ต้ม <laughs> นี่ไข่แดงอันนี้ไข่ต้ม แยกกัน จะได้อร่อยเลย ต้องกินให้หมด เราว่าเราเคลียร์ทุกอย่างออกหมดก่อน จะได้เริ่มทำใหม่ โต๊ะอาหารมีประมาณ2โต๊ะ
風が吹いてくる。
どこか遠くで待つ
ต้องเอาเป็นโต๊ะใหญ่ๆอย่างเช่นประมาณนี้ มีหนึ่งโต๊ะดีกว่า
夢の中でヒーローになれる。心の声が導
วางได้ด้วย
アニメのように輝いて game のように戦うんだ。
การวางตรงๆมันก็ยากดีเนาะ ทูเมโรทูริชิโนฮารุกะโซทูโรฟุโตริโย
星の光が道を照らす。
วางไม่ถนัดเลย
暗闇さえも怖くない。剣を握り立ち上がる。運命は俺が変える。夢の
โอเค
中でヒーローになれる。心の声が導いて
เอาแหละเราได้อาหาร
アニメのように
game แรกเป็น game อะไรดีนะ
game のように戦うんだ。
เกมต่อสู้ไหม
倒れることもある。涙を拭いてもう一度立つ。夢があるから負けないんだ。この物語は俺が作る。夢の
มันมี game อะไรบ้างนะ
中でヒーローになれる。
ตั้งแต่ตรงนี้ไป โอ้ย วางยากจัง
アニメのように輝いて game のように戦うんだ。
ใครผ่านตรงนี้มาได้ก็ถือว่ารอดไป นี่ไง จะมี30วิ โกโกวาโกจิเพียงสุมิดา โปโกวาโกจิเพียงสุมิดา
目を閉じて感じてみて。
อ้าว
未来の風が吹いてくる。
เอ๊ะ ฮะ
どこか遠くで待つ世界、その扉を今開ける。
จินดูนี่สีไฟแดงไฟเขียว
心の声が導いて
ได้กิน
アニメのよう
เฮ้ย มันหายไปไหนอะวางไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ゲームのように戦うんだ。
สควิดเก ม <laughs> Squid Game อุตส่าห์ตกแต่งอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อความเป็น Squid Game เราจะมีแค่เกมเดียวนะคะ ใครชนะถือว่าได้ ฉันเป็นผู้คุม ฉันจะดูว่าใครผิด ใครขยับ ก็แบน เอาละพร้อมทุกอย่าง ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่รถบอมบอมบีนี่กุจิน ไม่ อันนี้แหละ <laughs> โอ้ย gosh ฉันจะได้เป็นเจ้าของ Squid Game แล้ว เฮ้ย มีคนกลางมือ เฮ้ยคนนี้ แค่นาย Roblox ไม่ใช่ชีวิตจริง เปลี่ยนทรงและแบดบอยกันนี่ไม่ชอบ มา จะชวนไป ถ้านายไม่ไป ฉันจะ หน้าตาที่แท้จริงมันไม่หล่อเลยค่ะ เออ ใช่หรอ ไปเฉยเลย คุณต้องรับสิทธิ์จากฉัน เพราะฉันเป็น เจ้าของ Squid เบอร์ เจ้าของ Squid เบอร์ ตูลิเมโลตูลิชินะ นี่ไงเจ้าสาว Squid Game ใส่แว่นตามันดูไม่ดีนะ คนหล่อดี หล่อดงหล่อดีอยู่ได้เนาะ โบเลกาอัมบาลากุ คาบูชิ คุณไมเคิลไซ ไม่วันนี้สรุปว่าไม่มีใครเลย